สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับ เดอะเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม Ragnarok Mobile นะครับหรือ ROM นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาไปไขข้อข้องใจนะครับ มีหลายคนเนี่ยบอกว่าทำไมพี่ไม่ไปฟาร์ม map สติงให้ดูเลยว่ามันเป็นยังไง ผมก็ได้อธิบายไปเยอะแล้วนะครับผมโอเค เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะครับ เราจะ มาแหกตาดูด้วยกันนะครับ ก่อนจะไปรับชมกันนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม ถ้านึกถึงอุปกรณ์ gaming gear นะครับ ต้อง FANTECH เท่านั้นนะครับ รับประกัน 2 ปี เปลี่ยนชิ้นใหม่ให้เลยทันที ไม่มีซ่อม เติมเงินถูกกว่าเติมเองนะครับ ต้องเติมเกมถูกที่สุดในไทยนะครับ มั่นใจได้ 100% ไม่มี refund นะครับ สนใจเติมเงินเกมไหนนะครับผม กดที่ลิงก์ด้านใต้ได้เลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าสติงนะครับ มีหลายคนบอกพี่เนี่ยที่นี่เนี่ยมอนเกิดรัวๆนะครับ แล้วก็มอนเกิดเยอะมากนะครับผมไม่มีคำว่าขาด ต่อให้ฟาร์ม one hit kill เนี่ย ยังไงมอนก็เกิดทัน ถูกต้องนะครับ แต่ผมบอกแล้วว่าที่ท่อระบายน้ำเนี่ยหรือการ์ดเฮมเนี่ย culvert นะถ้าผมอ่านไม่ผิดนะครับ ก็คือท่อระบายน้ำนั่นแหละนะครับ มันจะมีพวกสติงมีไอเคอะไรพวกนี้นะครับผม ซึ่งเขาบอกว่ามันยิงตายง่าย ใช่ ถ้าสมมุติว่ามองในแง่ว่าฟาร์ม EXP อ่ะใช่นะครับ แต่ผมว่ายังไงถ้าต่อให้เป็นฟาร์ม EXP ผมก็จะไปฟาร์มที่อื่นอยู่ดี แต่ไม่เป็นไร วันนี้ผมจะมาฟาร์มให้ดูเลยนะครับ ให้เห็นกันกับตาเลยว่ามันได้โคตรน้อยจริง ๆ นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเล่นและยังไม่รู้นะครับ สติงนะครับเป็นธาตุดินนะครับผมเป็นเผ่าพันธุ์ formless ก็คือไร้รูปร่างนะครับ เป็นขนาดกลางนะครับผมแล้วก็เลือดเนี่ยมีอยู่ 65,000นะครับ บอกเลยว่ายิงมัน one hit เนี่ยง่ายๆ สบายๆ แม้แต่ Stalker ก็ทำได้นะครับผม เรามาดูกันว่ามันมีของอะไรบ้างนะครับ 1 มันมีบูปินนะครับผม 2 มันมีการ์ดของสติงเนี่ยเป็นการ์ดขาวนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าราคาถูกมาก น่าจะประมาณ 200,000 กว่าๆนะครับผมส่วนแปนเนี่ยก็แสนเดียวขายยากด้วยนะครับผมแต่ว่าที่สำคัญมันมี Necklace of Oblivion นะครับผมซึ่งเป็นขยะที่แพงเอาเรื่องอยู่ ตอนนี้น่าจะประมาณ 500มั้งครับผมโอเคนะครับแล้วก็ drop ธาตุดินด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของอาหารเนี่ยนะครับวัตถุดิบในการ drop อาหารเนี่ยจะเน้นหลักๆ ก็จะเป็นสับปะรดกับไอ้เจ้าน้ำยาสีส้มๆนี้นะครับแต่อย่างที่บอกว่ามัน drop ทุกอย่างนะครับผมโอเคนะครับต่อมาเรามาดูนะครับว่าตัวนี้เนี่ยเราใส่การ์ดอะไรยิงดีนะครับผม ซึ่งที่ผมไปยิงเนี่ยผมก็จะใช้การ์ดใบนี้ครับเมมบัตนะครับผมเมมบัตเนี่ยเป็นการ์ดที่เอาไว้โจมตีธาตุดินนะครับผมมันจะแรงขึ้น 20% นะครับผมเอาง่ายๆเลยใส่การ์ดใบนี้2ใบมันจะทำให้คุณเนี่ยยิงแรงขึ้น 20% นะครับผมต่อมามาดูอีกการ์ดใบ แหมมาดูอีกการ์ดมาดูการ์ดอีกใบหนึ่งนะครับสำหรับสายประหยัดก็คือใบนี้นะครับผม Steam Goblin นะครับผมบวก Critical Damage 10% นะครับบวก Crit Rate อีก 20 และเมื่อโจมตีมอนประเภท Formless ก็คือมอนไร้รูปร่างก็คือสติงนี่แหละนะครับก็คือเอาง่ายๆเลยถ้าเกิดว่าคุณใช้การ์ดใบนี้ไปยิงเจ้าสติงเนี่ยนะครับหรือมอนไร้รูปร่างเนี่ยคุณจะได้ crit rate เนี่ยเพิ่มมาอีก 20 แต่ถ้าไม่ใช่เป็นเผ่าพันธุ์ Formless จะไม่ได้ crit rate 20% นะครับเราจะได้ crit damage ข้างบนนะครับแค่ 10% แค่นั้นนะครับผมต่อมามันมีการ์ดอีกใบหนึ่งที่เอามายิงได้เช่นกันนะครับอันนี้คือในส่วนของอาวุธนะครับสร้างความเสียหายต่อ monster เผ่า Formless นะครับ 15% นะครับนี่เลยนะครับสำหรับการ์ดใส่อาวุธนะครับก็ ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครมีเงินหน่อยนะครับเรามาดูในส่วนประดับอีกนะครับก็แนะนำว่าให้ใส่การ์ด เดี๋ยวนะครับผมหาแป๊บหนึ่งนี่คาโฮนะครับบอกเลยว่าถ้าใส่การ์ดใบนี้2ใบในส่วนประดับเนี่ยยิงไส้แตกเลยมอนธาตุดินนะครับเพราะมันจะบวกอีกใบละ 15% 2ใบก็ 30% ก็ตามนี้แล้วกันนะครับลองไปหากันดูนะครับถ้าเกิดว่าใครมีส่วนโล่ถุงมืออีกนะครับ มันก็สามารถ boost damage ได้อีกนะครับผมจากการ์ด เดี๋ยวนะผมหาก่อน ไปไหนวะ ตืดตืดอันนี้ครับดาโคนะครับผมมันจะเพิ่ม damage มอนธาตุดินให้อีก 5% นะครับดังนั้นก็จบไปนะครับสำหรับในส่วนของการ์ดที่เอามาใส่แล้วยิงนะครับทีนี้นะครับเรามาดูกันเลยแล้วกันนะครับว่าตอนที่ผมไปฟาร์มเนี่ยนะครับ3ช่วงที่ผมตัดมาให้ดูเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับไป นี่เลยเห็นไหมครับผมจะยืนยิงอยู่ตรงนี้เลยนะครับด้านขวาบนเอา Stalker มาฟาร์มบอกเลยว่ายังไงก็ยิง one hit ตายนะครับแถมยิงคีรัวของสวมใส่ก็ตามนี้เลยเอามาจากตัวหลักนะครับตอนที่มาผมตีให้ง่ายๆเลยแล้วกันมา12ล้านนะครับผม นะครับ ก็เนี่ยยิงจุดนี้เลยครับบอกเลยว่ามอนเกิดถ้าไม่ทันนะครับเพราะเรายิง one hit นะครับแต่ว่ามันก็เกิดตลอดจริงๆนะครับผม ถ้าเกิดว่าอย่างที่ผมบอกว่าฟาร์ม EXP แล้วถ้าเกิดว่าใครธนูเนี่ยเป็นม่วงแล้วเนี่ยเห็นไหมครับมันจะมี arrow อ่ะมันจะมี arrow shower ตกตรงพื้นที่ตรงนั้นด้วยนะครับมันจะทำให้ง่ายต่อการฟาร์มขึ้นถ้าเกิดว่าในกรณีที่ใครยิง one hit ไม่ตายนะครับผมต่อมาเรามาดูช่วง2นะครับ ก็ยังยืนยิงอยู่ที่เดิมอย่างที่ผมบอกนะครับ ตอนนี้เนี่ยยิงไปประมาณ140กว่า stamina แล้วเห็นไหมครับ ได้ Necklace of Oblivion แค่300เองนะครับแถมเลเวลผมกับเลเวลสติงเนี่ยห่างกันไม่เกิน10เลเวลด้วยนะ นะครับดังนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่ามอน map เขียวเนี่ยไม่ควรมาฟาร์มนะครับผมเพราะว่าโอกาสในการ drop ของเนี่ยมันต่างกับมอน map แดงอย่างสิ้นเชิงนะครับผมต่อมาเรามาดูช่วงที่3ครับ เดี๋ยวลองดูเงินนะครับผมเห็นไหมเงินขึ้นมาเนี่ยเห็นป่ะ 689,000 เองผมตีไปให้เลย 700,000 นี่ผมแปลว่าบวกให้สุดๆแล้วนะครับยิงไป222 stamina ด้วยซ้ำนะครับ Necklace of Oblivion ได้อย่างน้อยนะครับ440คิดง่ายๆเลยนะครับผม เนี่ยเห็นไหมครับก็อย่างที่ผมบอกว่านะครับถ้าเกิดว่าเรามาฟาร์มมอน map ที่มันเป็นสีเขียวเนี่ยอันนี้คืออยู่ใน weight บวกลบ10เลเวลนะครับดังนั้นเนี่ยเราได้อัตราการ drop เต็มเต็มอัตราการได้รับ EXP กับ Base EXP เนี่ยเราก็ได้เต็มเต็มนะครับผมยังได้แค่นี้เองนะครับเราอันนี้เราไม่ต้องมองในรูปแบบของ job กับ base เลยนะยังไม่ต้องมองเรามองแค่เงินนะครับกับของเงินเนี่ยถามว่าได้เยอะไหมผมว่าได้ระดับกลางๆนะครับ600,000 กว่า 700,000 แล้วกันนะครับแต่ว่าของเนี่ยน้อยเกินไปนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรายละเอียดให้ดูนี่เลยนะครับผมฟาร์ม map เขียวนะครับผม180 stamina แถม one hit kill ด้วยนะครับผมก็เงินเข้าตัวเนี่ยนะครับผมปัดเศษให้เรียบร้อยแล้วนะครับเข้ามาที่ 700,000 นะครับก็คือ 700K นะครับส่วนไอ้บล็อก wrapper เนี่ยไม่ใช่นะครับผมก็มันผิดนะครับมันต้องเขียนเป็นเดี๋ยวผมแก้เลย นะครับผมลืมนะครับผม แต่จำนวนถูกนะครับผม โอเคนะครับเปลี่ยนเป็นสร้อยแล้วกันนะครับผม440อันนะครับอันละ489รวมกันเป็นเงินนะครับ 210,000 กว่าๆผมก็ตีไปเป็น 210,000 แล้วกันนะครับผมก็ตามนั้นนะครับรวมเป็นเงินที่เราฟาร์มได้เนี่ยนะครับ180 stamina เนี่ยได้เงินมาแค่ 910,000 เองนะครับผมมันโคตรน้อยเนื้อต่ำใจแล้วก็ทุเรศสิ้นดีอย่างที่ผมบอกนะครับถ้าเกิดว่าเราเอาตัวเนี้ยนะครับไปฟาร์ม map Incubus Succubus อย่างที่ผมสอนฟาร์มไปต่อให้คนเดียวไม่ต้อง group hunting เนี่ยยังได้ 3,000 เลยนะครับผมสำหรับบีแกนนะครับซึ่งมากกว่าตัวนี้หลายขุมแล้วเงินที่เข้าตัวเนี่ยก็เยอะกว่านะครับผมแล้วถามว่าสติงเนี่ยมันมีอะไรอีกนะครับก็อย่างที่ผมบอกว่ามีแบบภาพนะครับก็คือบูปินนั่นแหละมันใบละ 100,000 นะครับแล้วก็มีการ์ดขาวใบละ 200,000 นะครับ 200,000 กว่ามันก็แล้วแต่ช่วงแล้วแต่จังหวะจะโคนนะครับผมตามนั้นนะครับผมนี่เลยคือที่ผมยอมเสียวันหนึ่งเลยนะครับของ stamina ลูกศิษย์แล้วมาฟาร์มให้ดูนะครับบอกเลยว่าไม่คุ้มค่านะครับผมในการฟาร์ม map เขียวนะครับผมแหม map ซะแล้วนะครับผมในการฟาร์ม map เขียวบอกเลยว่าไม่คุ้มจริงๆนะครับซึ่งผมก็ ตอบ เขาเรียกว่ายังไงอะตอบคำถามที่ inbox เข้ามาบ่อยมากนะครับว่าพี่ทำไมเนี่ยมอน map เขียวมันต่างกับมอน map แดงยังไงโอ้โหลิ้นพันกันแล้วนะครับผมโอเคนะครับถ้าเทียบไม่เห็นภาพนะครับเดี๋ยวผมลอง ผมเปิดมอนให้ดูอีกทีนะครับผมเช่นถ้าเกิดว่าเราอยู่ในส่วนของ map นี้นะครับเอาจริงๆนะครับถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในช่วงเลเวลเนี่ย 79ถึง89อ่ะนะครับคุณยังมายิงมอนตัวเนี้ยนะครับที่ map แดงนะครับผมวงเล็บนะครับว่าต้อง map แดงนะครับมอน2ตัวนี้นะครับมีอยู่ใน map แดงเนี่ยรวยกว่าเยอะนะครับผมหรือไม่ก็นี่เลยนะครับถ้าจะเอาในช่วงเลเวลนั้นนะครับ80ถึง90นะครับคุณมายิง Incubus กับ Succubus ต่อให้บวกลบ20เลเวลคุณก็ยังอยู่ได้นะครับสำหรับ map แดงนะครับเพราะ map แดงเนี่ยอัตราการได้รับ item กับอัตราการได้รับเงินเนี่ยมันสูงกว่ามอน map เขียวนะครับผมวิธีดูยังไงคุณดูใน minimap นะผมเปิดให้ดู นี่เลยนะครับผมเห็นไหมว่า map ข้างบนเนี่ยคุณลองดูข้างบนนะครับที่มันเป็นวงสีฟ้านั่นแหละเวลาคุณเข้าไปเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นมอนอันนี้มันเป็น เฮ้ยอันนี้มันเป็น guild war แล้วกันดูทางซ้ายล่างแล้วกันนะครับทางซ้ายล่างนะครับตรงที่เป็นเครื่องหมายโน้ตเพลงอ่ะนะครับผมเห็นป่ะมันเป็นวงสีแดงนะครับผมมันเป็นวงมันเป็นวงสีน้ำเงินนะครับมันจะเป็น map เขียวนะครับเอางี้ผมพา warp ไปให้ดูอันนี้คือสำหรับคนที่แบบว่า จะเรียกยังไงเดีย ดูไม่ออกว่าเฮ้ยพี่ อันไหนวะมันคือ map เขียวอันไหนวะมันคือมอน map แดงนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมพา warp ไปดูไอตัวนี้มันจะ warp ไปไหนได้ไหมเนี่ยมันไม่มี VIP นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ผมจะ warp มันไปไหนดี การ์ดเฮม อ่ะ ผมลอง warp ไปการ์ดเฮมให้ดูแล้วกัน มันมีคนที่เขาไม่เข้าใจนะครับยังไงผมก็ขออธิบายไว้ในคลิปนี้แล้วกันนะครับเพื่อที่จะได้เข้าใจตรงกันนะครับผม กดทางขวาบนขึ้นมาเห็นไหมคุณเห็นซ้ายล่างสุดป่ะ นั่นน่ะซ้ายล่างสุดเลยนะครับเนี่ยตรงที่ผมติ๊กอ่ะเห็นป่ะนั่นน่ะตรงเขียวๆอ่ะเห็นไหม มันเป็น map แดงเห็นไหมครับเนี่ยซึ่งถ้าคุณเข้าไปเนี่ยมันเป็นมอน auto นะครับอย่างเช่นเดียวกันเนี่ยอย่างตอนนี้เนี่ยผมอยู่การ์ดเฮมใช่ไหมเนี่ยผมอยู่ทางขวาเดี๋ยวผมวิ่งออกไปให้ดูนะครับว่า map เนี้ยมันเป็น map สีอะไรนะครับเดี๋ยวผมวิ่งออกไปให้ดูนะครับผม ชูแวบ เห็นป่ะครับ เนี่ยตอนนี้ผมอยู่ทางซ้ายนะครับตรงรูปกล้องเนี่ยซ้ายสุดเลยเห็นไหมถ้าเราเข้า map นั้นไปเนี่ยก็แปลว่า Incubus กับ Succubus ที่อยู่ใน map นั้นน่ะเป็นมอน map แดงดังนั้นน่ะอัตราการได้รับ item เนี่ยมันจะต่างกันนะครับผมมันจะต่างกันกับ map เขียวซึ่งอย่างที่ผมบอกนะครับว่ามอน map แดงเนี่ยมันได้ ของเยอะกว่าเงินเยอะกว่าถ้าเกิดว่าคุณคิดจะฟาร์มบอกเลยว่าต้อง map แดงเท่านั้น map เขียวผมลองฟาร์มให้ดูแล้วบอกเลยว่าโคตรจนนะครับไม่ว่าจะในยังไงก็แล้วแต่คือ map แดงดีที่สุดนะครับผมโอเคยังไงก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ The เงาะ Channel นะครับถ้าชอบถูกใจยังไงก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปก่อนใครสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บอย่าลืมไปลง100ชั้นกันล่ะ